สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมแม่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เล่นเกม FR Legend เลยนะครับเนื่องจากว่าผมไม่มี mod อะไรที่จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะครับผมผมได้ไปเจอ mod mod หนึ่งครับผมซึ่งมันเป็นรถที่น่าจะแปลกมากๆแล้วนะครับผมเกมอื่นอาจจะไม่แปลกนะครับผมแต่เกมนี้รับรองได้เลยว่าแปลกแน่นอนกับรถคันนี้ครับเป็นรถบรรทุกนะครับผมรถบรรทุกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ดูจากโลโก้ด้านหน้าแล้วน่าจะเป็นรถของมิตซูนะครับผมแต่ผมไม่รู้จักชื่อนะว่ามันชื่ออะไรนะครับถ้าใครรู้ชื่อรถคันนี้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับอ่ะห่างหายจากการทำเกม FR Legend ไปสักนานนะครับผมวันนี้ก็ขอกลับมาทำสักหน่อยนะครับผมผมพยายามหา mod แปลกๆมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่แบบบางทีมันผมก็หาแบบ หายังไงก็หาไม่เจอนะครับผม mod แปลกๆแต่สำหรับวันนี้มาทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะกดซื้อเลยนะครับผมโอเคโอ้โหต้องใช้ทองซื้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทองด้วย ไม่เป็นไรพี่โคตรที่โคตรรวยครับ แล้วเราจะมาดูชุดแต่งรถคันนี้กันครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยมีชุดแต่งอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมเริ่มจากสต็อกสต็อกนี่ไม่มีอะไรครับผมชุดแต่งที่หนึ่ง อ่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสปอยเลอร์ด้วยเหรอคันนี้โอ้ยรถแบบนี้มันมีสปอยเลอร์ด้วยเหรอต่อไปชุดแต่งที่สอง นี่ชุดแต่งนี้ก็อุ้ยมันเหมือนมันเป็นกระบะเลยด้านบนใช่นะครับผมมันไม่มีฝาปิดด้านบนแสดงว่ามันเป็นเหมือนพวกกระบะรถสิบล้ออะไรแบบเนี้ย ชุดแต่งที่สามครับ ชุดแต่งนี้อย่างกับรถบ้านครับผมมีหลังคาเหมือนบ้านเลยนะฮะทุกคนดู แต่สปอยเลอร์นี่คือมีทุกทุกอันเลยนะเนี่ยชุดแต่งเนี่ยชุดแต่งที่สี่ครับ ชุดแต่งที่สี่ก็ ไม่ค่อยแปลกนะครับ อ๋อมันจะแปลกตรงตรงพวกอ่า bumper นะครับผม bumper จะเปลี่ยนไป ชุดแต่งสุดท้าย อืมเดี๋ยวนะมีแค่นี้อ่ะผมอยากได้กระบะเล็กอ่ะผมดูในตัวอย่างที่ผมไปโหลด mod มามันจะมีกระบะเล็กอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเลือกหัวก่อนผมอยากได้หัวแบบว่าเออหัวแบบนี้สวยแต่ชุดแต่งไม่ค่อยสวยนะสเก็ตไม่ค่อยสวยอ่ะแบบนี้ แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนในส่วนของกระบะกระบะนี้มันอันไหนวะเนี่ย อันนี้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่นี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นกระบะอันไหนวะเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นหัวนะครับอันนี้เป็นหลังคา ทำไมมุมกล้องมันใกล้จังวะเนี่ยสปอยเลอร์สปอยเลอร์ถอดออกครับสปอยเลอร์เราไม่ใส่ฮะมันไม่คือครับผม ผมจะเปลี่ยนกระบะตรงไหน อ่ากระบะ roof spoiler อันนี้ปะ อ๋ออันนี้มันสปอยเลอร์นี่ อ่าอันไหนอันไหน rear bumper นี่ไง bumper อ๋อ อันนี้ bumper อันนี้ bumper หลัง bumper หลังไม่ใส่นะครับผมเดี๋ยวดูตรงท่อสิ ทำไมผมรู้สึกว่าผมหาอะไรไม่ค่อยเจอเลยวะ ผมไม่ชอบท่อยาวอ่ะมันไม่มันไม่สมจริง นี่ท่อซิ่งครับผม <laughs> มันมีแต่ท่อนะท่อมันลอยได้แต่ลำท่อไม่มีเลยอุ้ย แต่ท่อนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคือสักเท่าไหร่วะผมว่าเอาแบบไม่มีท่อนั่นแหละน่าจะคือที่สุดละ อันนี้คือซุ้มล้อซุ้มล้อใส่ไม่ได้ครับซุ้มล้อไม่มี อันนี้กระจกครับกระจกก็ใส่ไม่ได้ ผมจะถอดอันนี้ออกได้ยังไงวะ อ่า รูปสปอยเลอร์ อันนี้สปอยเลอร์ อันนี้ไม่เป็นพวกสปอยเลอร์เนี่ยมันไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้อยู่แล้ว เนี่ยมันเป็นแค่สปอยเลอร์อันนี้ มันไม่มีกระบะเล็กอะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอากระบะใหญ่ๆแบบนี้แหละไป drift ทุกคน <laughs> เอาแบบนี้มันเลยครับผม โอ้ยตรงนี้ใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในสิ ด้านนอกเอาแค่นี้ โอ้โห ด้านในก็แต่งไม่ได้เลยนะครับ มองไม่เห็นเลยนะเดมองอะไรก็ไม่เห็นเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนในส่วนของล้อก่อนแล้วกันนะครับผม ล้อนี่มีล้ออะไรเท่ๆบ้าง เราดูผมขอดูก่อนนะ เฮ้ยทุกคนผมว่าใส่ล้อนี้แล้วเท่ป่ะเนี่ย มันเข้ากับแบบว่าเข้ากับสีรถมากเลย แต่ผมไม่รู้นะว่าพวกผมจะทำตัวรถเป็นสีขาวหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลองไปเปลี่ยนสีรถดูก่อน เผื่อมันจะมีสีที่แบบมันสวยกว่านี้ อ๋อ ใส่สติกเกอร์ได้ด้วย <laughs> โอ้โคตรเท่เลยว่ะ อุ้ยสีดำ สีดำไม่ค่อยเท่ เอออันนี้เลอะเทอะนะฮะ อุ้ย อันนี้เท่เลย อันนี้เท่เลย สวยสวย มีสีอะไรบ้าง เฮ้ยผมว่าสีนี้ สีนี้ได้ใส่แล้วเท่เลยนะครับทุกคน แต่ผมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนล้อใหม่สิ ถ้าเป็นล้อสีดำผมว่ามันจะสวยกว่านี้นะ โอ้โหใส่อันนี้แหละ เข้ากันเลยเออรอเลยทุกคนครับ ตอนนี้ โอ้โห ผมอยากได้กระบะเล็กอะทำไมผมหาไม่เจอวะ ทำไมผมดูไอ้ของเขาทำไมมันมีวะ กระบะเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่หนึ่งนะครับ อ๋อ นี่มันอยู่ตรงไอ้ นี่มันอยู่ตรงเขาเรียกว่าฝากระโปรง นี่ไง <laughs> นี่ไง โอ้โห ถอดก็ได้ ถอดโครงก็ได้ อย่างเท่เลยว่ะ เดี๋ยวฝากระโปรงมันไปเปิดอะไรอยู่ด้านในคนขับวะน่ะ เอาแบบกระบะเล็กครับ ผมชอบแบบนี้อ่า เฮ้ย ได้แบบตามที่ต้องการแล้วตอนเนี้ย โอเค ต่อไปก็อัพเครื่องยนต์นะครับผม อัพเต็มเลยเครื่องยนต์เดิมๆอะไม่ต้องซื้ออะไรเลย เอาเครื่องเดิมๆนี่แหละ ขอแค่อัพให้เต็มก็พอแล้ว โอเค ทุกคนตอนนี้ผมก็อัพเครื่องยนต์เต็มแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เอออ๋อ นึกว่า bumper หน้ามันหายไปไหน เฮ้ยทำไมช่องช่องตรงนี้ทำไมมันเป็นโล่งๆไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองใส่ท่อดิ เผื่อใส่ท่อแล้วมันจะเท่ขึ้นมา เปิ๊บ อ๋อ <laughs> เฮ้ยผมว่าอันนี้เฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวฟ้าวจัดๆเลย ท่อนี้โคตรดีโคตรเท่ครับผมไปทุกคนครับ การแต่งรถก็จะมีแค่นี้นะครับผม มันน่าจะแต่งได้ประมาณนี้แหละ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับผมก็ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือในส่วนของโช้คนี่ โช้คยังไม่ได้ซื้อ เอาโช้คแพงสุดไปเลย เอ้ยเราลองลองโหลดเตี้ยดู เผื่อโหลดเตี้ยแล้วมันจะเท่ขึ้น อันนี้เบรกเบรกเอาสี สีน้ำเงินและเอ้ยสีแดงผมว่าสีแดงเท่กว่า แล้วก็น็อตตรงนี้เปลี่ยนได้ไหม เอ้ยเปลี่ยนได้ น็อตก็สีแดงปึ๊บ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปโหลดเตี้ยดูซิ เฮ้ยผมว่าโหลดเตี้ยมันไม่เท่เลยว่ะ ลองโหลดดูซิ ปึ๊บเนี่ย มันมันมันกินอันนี้เข้ามา ลองล้อยืดดิ โอ้ มันน่าจะโหลดอ่าหน้าเตี้ยหลังเตี้ยได้นะแต่เอาล้อหน้าเข้าให้ล้อหลังมันยืดกว่าอ่า อุ้ยหล่อเลยแบบนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเอารถไปทดสอบประสิทธิภาพกันในหมวดออนไลน์กันครับ มาครับทุกคนครับตอนนี้ผมเข้ามาในด่านคันชัย Time Attack นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพความแรงกันนะครับเฮ้ยคันนี้เปิดไฟได้ด้วยอ่ะมันมีรูปไฟขึ้นตรงขวามือ ตอนนี้วิ่งโอ้โหแป๊บเดียวขึ้นไปร้อยเจ็ดสิบกว่า โอ้โห drift ก็ดีเหมือนกัน อุ้ย เออทำไมผมรู้สึกว่าเกมผมมันลื่นๆกว่าแต่ก่อนวะแต่ก่อนนี่คือกระตุกมากแหลกมาก ทุกคนครับผมมองไม่เห็นทางไม่ประเด็น เปลี่ยนมุมกล้องสิ มุมกล้องนี้ไกลขึ้นนะแต่มันไม่ทำให้กล้องมันสูงขึ้นก็มองไม่ค่อยเห็นทางอยู่ดี ปึ๊บ เบรกเบรกคุณภาพ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราจะตามเขาให้ทันครับ ไปครับวัยรุ่นเหยียบครับจังหวะนี้ จี ที อาร์ สามสี่ว่ะข้างหน้า สามสี่ปะทะกระบะซิ่งโอ้โห ว่าไงพี่เอาหายไปไหนละ <laughs> ออกไปแล้วครับผม โอ้ชนทีเดียวแค่นี้ออกไปละ เฟี้ยวฟ้าวไม่มีใครเฟี้ยวกว่าเราอีกแล้วนะครับผมดูนี่มิตซูเอ้าเข้าป่า เบรกเบรกคุณภาพ อินเตอร์ อินเตอร์โผล่ ข้างหน้า โทษทีรถพี่มันเป็นรถอ่าเขาเรียกว่ารถบรรทุกแต่งเออ ปกติเขาจะแต่งแต่พวกรถกระบะซิ่งใช่ไหมแต่วันนี้ครับผมอันนี้รถบรรทุกซิ่งครับ <laughs> โคตรเท่ครับไม่เหมือนใครดูดิ ลายก็เฟี้ยวแต่งก็เท่ล้อยืดอีกต่างหากถ้าเจอตำรวจนี่บอกได้เลยว่า โดนปรับร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดไปครับวัยรุ่น เข้าโค้งอย่างเนียน อ่าทุกคนครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนด่านกันบ้างนะครับผมเล่นแต่ด่านเดิมแล้วทุกคนจะเบื่อนะครับแล้วผมจะลองไปเล่นด่านเอาเป็น คันชัยไหมด่านใหม่ผมไม่รู้ว่ายังเล่นได้หรือเปล่านะปกติผมเข้าเนี่ยมันจะหลุดตลอดเลยครับด่านใหม่ อ่างั้นเดี๋ยวผมขอลองเป็นด่านอิบิสุเซอร์กิตก่อนสักหนึ่ง ตานะครับอ่า เอาสักประมาณสองรอบละกันนะครับผมด่านนี้ อู้ยอันนี้รถรุ่นอะไรเนี่ยอ๋อซิเวีย ไปครับเดี๋ยวผมจะลองเอารถกระบะคันนี้มาลองกระโดด จ้ำ ว่ามันจะจำได้หรือเปล่านะฮะ ผมว่าน่าจะจำได้สบายๆเลยนะครับผมเพราะว่าโมเดลมันเป็นโมเดลรถที่มันจำได้อยู่แล้ว จัดไปครับวัยรุ่นอู้แต่ยังมีอาการกระตุกนิดนึงนะครับอุ้ย มีคนแต่งกระบะเหมือนเราว่ะไม่ใช่กระบะอ่าอ่าเขาเรียกว่ารถบรรทุกเออลืมลืมลืมขออภัยด้วยนะครับ หักขวามาจังหวะนี้ฮะ จัดไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย บี เอ็ม อ่ะอุ้ยสวยอ่ะ บี เอ็ม แต่งสวยโอ้โหมันมันจำได้แต่ผมมองไม่เห็นอื จังหวะนี้ครับผมเกือบชนนะฮะ แต่ยังได้อยู่ เฮ้ยมีคนตามเรามาหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่นะฮะเหมือนเขาจะ ตามหรือเปล่าทำไมไม่เห็น นี่ไงตามผมมาแล้วไง <laughs> เอ้าแล้วผมก็เข้าป่า อ่าเขาตามผมมาจริงๆด้วยครับ เห็นผมดีดีไงผมเล่นดีไงเขาก็เลยอยากจะตามผม ไม่มีใครไม่อยากจะกับเล่นกับอ่าคนที่ดีดีหรอกเอาเอาพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะหมายถึงถ้าใครเล่นดีมีแต่คนอยากจะเล่นด้วยเออต้องพูดแบบนี้ จำครับ อืม รออีกแล้วนะฮะ แล้วผมลองเปลี่ยนเป็นมุมกล้องภายในสิ เฮ้ยมุมกล้องนี้ก็เท่นะแต่เสียงรถผมหายไปไหนก่อน มุมกล้องนี้ก็สวยนะแต่ผมรู้สึกเวียนหัวอู้มองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยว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 เอามุมกล้องเดิมกลับคืนมาเออ เออมุมกล้องนี้เวลานี้มันเห็นทางหน่อย แต่เสียงรถหายแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับ เออสวยมากสวยมาก โอ้มีคนตามมีคนตามสองคัน อุ้ยอุ้ย โอ้โหพลาดเลยจังหวะนี้ มาทุกคนครับตอนนี้ย้ายมาด่านกันชัยนะครับผมด่านคันชัยไม่ใช่กันชัยเขาพูดชื่อผิดตลอดเลยเนี่ยเออ ถ้าไม่ได้น้องๆนี่คือผมคงจะพูดว่ากันชัยไปอีกนานเลยนะครับเออจริงๆมันต้องอ่านว่าคันชัยคันไซเออคันไซประมาณนั้น อุ้ย อุ้ยรุ่นรุ่นอะไรวะน่ะ เฮ้ย รุ่นนี้อย่างวะ ไม่เคยเห็นมาก่อน แบ็ควอร์ดครับผม รู้สึกว่าห้องไหนที่มีคนเล่นเยอะๆทุกคนมันจะมีอาการแบบว่าหน่วงๆปิงนิดนึง มันจะมีอาการปิงนิดนึงนะห้องไหนที่มีคนเล่นเยอะๆอ่ะผมรู้สึกมันปิงปิงอ่ะรู้สึกว่ามันมีอาการหน่วง คือผมรู้สึกได้เลยปึ๊บสไลด์มา ปึ๊บอุ้ยอุ้ยมีคนตัดหน้าตาแบบต้องจี้ครับผมต้องจี้ อ้าว ไอ้น้องเขานึกว่าจะนำพี่นี่ไงเรามีคู่หูแล้ว <laughs> คู่หู ไปครับผมรถบรรทุกซิ่งเหมือนกัน โอ้จี้ครับผมจี้อือ โอ้โห ผมมองไม่เห็นเขาดิประเด็นอะ สวยงามสวยงาม อุ้ยอุ้ยเขาไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นนะ อุ้ย <laughs> เอ้า ขออภัยขออภัยผมพลาดเอง ถู จ้า สามร้อยหกสิบองศาครับ นี่ครับผม เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ที่ผมอยากรู้ว่าไอตัวเกมตัวเนี้ย มันจะมีแมปพิเศษไหมเดี๋ยวผมต้องขับรถไปดูก่อนทุกคนครับ เพราะว่าปกติด่านที่มันเป็นด่านมอดแบบนี้เขาจะลงด่านพิเศษมาแต่ผมไม่รู้ว่ามอดเกมตัวนี้จะมีหรือเปล่าเราลองขับไปดูกันสิ โอ้โหโล่งโจ้งไม่มีอะไรเลยนะฮะเฮ้ยไปได้ไปได้ ไปได้แค่นี้ไม่มี อุ้ยอย่านะ โอ้โหเกือบตกแมป ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา battle ในโหมดออนไลน์กันครับ อ่าเจอรุ่นอะไรวะเนี่ย กดปุ๊บมาปุ๊บเลยอันนี้ผมตามใช่ไหม อุ้ยลืมเปลี่ยนยาง ผมมองไม่เห็นเขาเอาเอาอะไรวะเนี่ย อ๋อเขาแหลกเขาแหลกเขาปิง ทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ ได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่ฮะ แต่ยางรถผมจะหมดแล้วดิ อ่า รถบรรทุก battle แต่ผมรู้สึกว่าผมตามห่างเกินไปนะ โอ้คอนดิฟได้นิ่งมากเลยสุดยอดสุดยอด สุดยอดมากครับผมโอ้โหคะแนนผมนี่แบบได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง <laughs> โอเค ยางผมหมดว่ะ โอเคมารอบนี้เราเป็นคนนำครับ มองไม่เห็นทางแต่ผมก็จะทำเพื่อคนดูครับผม เอ้ยอย่าจี้สิน้องอย่าจี้พี่สิ เอาโค้งมาสวยๆสวยๆ โอ้โห ผมนำได้โคตรดี จริงหรือเปล่า โอ้โหดูเขาตามผมตามได้โคตรเนียนเลยทุกคน อืม ผมว่าผมแพ้ โอ้โหแพ้แพ้แน่นอน เห็นไหมคะแนนรวมผมแพ้เอาใหม่อีกไหมเอาใหม่ไม่ได้ว่ะ อ่ะอีกสักรอบนึงละกันทุกคนอีกสักรอบนึงผมรู้สึกว่าผมชอบโหมดนี้ว่ะ อ่ารอบนี้เจอเฮ้ยคันเดิมไอ้คนเดิม <laughs> โอ้โหรอบนี้มาเรา ได้นำว่ะ โอเค ได้ไม่เป็นไร แต่ยางรถผมหมดอะดิ ลืมดูลืมดูเอ้าอ๋อมันมันเปลี่ยนด่านให้เราเรื่อยๆ หรือยังไง อุ้ย อุ้ยอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเขาเขาตามขี้ผมแบบ โคตรติดเลย อ่ะแล้วผมจะตามว่าทันไหมเนี่ยยางผมไม่มีเนี่ย โอ้โหยางแดงแดงกิ๊ดแล้วนะครับทุกคน โอ้โหยางยางหมดยางหมด <laughs> ตามไม่ทันเลย ยางหมดไอ้น้องเอ้ยยางพี่หมด ลืมเปลี่ยนยาง โอ้โหคะแนนแพ้อีกเดียวทุกคน ห้าสิบเจ็ดคะแนน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะทุกคนเราผมลองย้ายมาเล่นด่านนี้สิด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับทุกคน ด่านนอรีเพย์ อ่านว่านอรีเพย์หรือเปล่าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมมาลอง drift ด่านนี้ดูสักหน่อยละกันนะฮะว่าฝีมือในการ drift ผมเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับผม กับ รถที่แปลกประหลาดที่สุด ไม่น่าจะมีรถคันไหนแปลกเท่ารถอ่าเรือแล้วนะครับ ไอ้ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ที่มันเป็นรถเรือ เรือดิฟเรือดิฟไม่ใช่รถเรือโคตรเท่เลยใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนไปดูในช่องผมได้นะ โอเค ผมจะพยายามดิฟให้เนียน backboard ครับ ปึ๊บหักกลับคืนมาแบบนี้ครับทุกคน เออพยายามแบบคุมรถให้นิ่งที่สุดแล้วก็พยายามตามเส้นทางให้อยู่ในรัศมีรัศมีที่ อือหือ รอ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 ฮะ นี่แหละครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถบรรทุกดิฟในวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาเล่นให้ทุกคนได้แบบว่า ได้หายคิดถึงกันสักหน่อยนะครับกับเกม FR Legend อ่ะจังหวะที่เวลาเราวิ่งมาเร็วแล้วเราเข้าโค้งแบบนี้ถ้าเรากลัวรถมันถลายใช่ไหม เราก็แค่เหยียบเบรก รถมันก็จะอยู่แบบนิ่งเลย อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เคล็ดลับสิเขาเรียกว่าเทคนิค บางทีเนี่ยเวลาถ้าเราแบบโค้งเร็วเกินไปเนี่ยเราก็ปล่อยคันเร่งรถมันจะสไลด์ถอยหลังเองคล้ายๆเหมือนการทำท่า backboard นะครับ เนี่ยเห็นไหมรถอันนี้คือผมปล่อยคันเร่งปุ๊บเนี่ยรถมันจะแบบว่าถลายถลาย drift เองเลย ถ้ากลัวแบบว่ายังไงอะถ้าเราเข้าโค้งเร็วเกินไปอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเราจะแหกเราก็อย่าเบรก ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตีชนเลย